ต่อไปจะเป็นการสาธิตการนวดแก้อาการข้อเท้าแพลงนะครับ ซึ่งซึ่ง มีการข้อเท้าแพลงมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน นะครับ ลักษณะขาจะมีอาการบวม นะครับพอขามีการบวมเนี่ยการเดินก็จะเดินได้ไม่สะดวกนะครับ เดินแล้วจะมีอาการเสียวที่ปลายเท้า วิธีแก้นะครับก็คือแก้ก็คือเรานวดขาด้านนอกด้านในเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามากดที่บริเวณจุดกึ่งกลางข้อเท้า แล้วก็ผลักนะครับ ผลักเข้าไปเพื่อเป็นการจัดกระดูก ข้อเท้าก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะจับข้อเท้า นะ จับข้อเท้านะครับ แล้วก็กุมปลายเท้าไว้แล้วก็หมุนข้อเท้านะครับ หมุนข้อเท้าเพื่อให้ข้อที่มันเกิดการ ติดขัดให้มันหมุนได้คล่อง นะครับ แต่แล้วถ้ากรณีที่ เขา ยึดมากเนี่ยเราก็จะใช้วิธีนั่ง แล้วก็เอามือนะครับดึง ดึงบริเวณส้นเท้าหมุนนะครับ หมุนเพื่อให้กระดูกส้นเท้าเนี่ยกลับเข้าที่เดิม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะวางแล้วก็มาดูเช็คดูตรงที่ยังติดอยู่ วิธีการก็คือ นะครับจับข้อเท้าไว้ให้แน่นๆแล้วก็จับปลายเท้าหมุน นะครับเพื่อให้ ผลักกระดูกให้มันเข้าที่ นะผลักกระดูก ก็จะมีเสียงกระดูกดังลั่นเข้า นะครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วกระดูกก็จะเข้าที่ อาการบวมหรือหรือว่าการเจ็บก็จะลดน้อยลงแล้วเราก็จะทดสอบโดยการให้เดินให้ยืน นะครับวิธีการนวดแก้การข้อเท้าแพลงก็มีเท่านี้
โอเคจะเปิดตรงกลางแล้ว <laughs> หนูจะได้เรื่องว่าเนี่ย